โอ้โหอย่างสวยอย่างหรูเลยนี่อย่างสวยไหมครับเนี่ยที่ดินนะแปลงละไร่ก็มี2ไร่ก็มีดูดิน้ำเต็มพิกัดเลยนะครับข้างหลังเป็นวิวทิวทัศน์เป็นต้นตาลด้วยนี่เลยไปนิดเดียวเป็นเส้นเมนเลยเส้น333อ้าวอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงเจ้าของใจะดีมาอยู่กับเราเดี๋ยวเราไปชมกันโคตรคุ้มเลยมีน้ำมีไฟมีรั้วมีศาลามีต้นไม้มีทุกอย่างที่อยากได้ให้หมดเลยค่าโอนก็ฟรีเดี๋ยวตามมาครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นเสียงคุ้นบุคลิกกันทั้งหมดเลยถามอีกสักครั้งหนึ่งอันนี้คุณอะไรครับเนี่ย
ผมนัดที่ราคาถูกทำอะไรดีหรือนัดผมยาวครับ
อ้าวเรียกง่ายๆว่าคุณนัทผมยาวดีกว่า
ครับ
ได้ข่าวว่าตรงนี้เป็นโครงการใหม่ล่าสุดเลยเหรอครับ
เป็นโครงการใหม่ล่าสุดเลยครับ
น้องใหม่ล่าสุด
น้องใหม่ล่าสุด
ฉลองหลังสงกรานต์
ใช่ครับ
คุณนัทยืนอยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวจะล่วงไปซะโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรนะบ่อน้ำเหรอฮะ
ครับผม
สวยงามมาก
สไตล์โคกหนองนา
สไตล์โคกหนองนาสไตล์บ้านสวน
ครับ
มีน้ำตกมีอะไรให้หมดเลย
ครับผม
นี่คุณนัทตอนนี้คุณชมคุณนัทเนี่ยเกือบ400-500-600 คนละ เป็นโฉนดคุดอะไรฮะ
เป็นโฉนดคุดแดงครับโฉนดคุดแดง
เดี๋ยวถามย้ำๆถามคุณย้ำๆคุณนัทก่อนตอนนี้เราอยู่ตำบลอำเภอจังหวัดอะไรกัน
แบ่งแยกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ตำบลบ้านโคกนะครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นรอยต่อตำบลพระพาชัยครับผม
เอาง่ายๆพูดไม่ให้งง
ติดเลย
อยู่ตำบลบ้านโค้ง
อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับสุพรรณแท้ๆครับ
สุพรรณบุรี เขตเทศบาลไหมฮะ เทศบาลไหม
เป็นเขตเทศบาลครับผม
อ้าวท่านผู้ชมตรงนี้เป็นเขตเทศบาลด้วยเอ้ย
ครับผม
อะไรอะ
เซเว่นมาส่งของครับ
ใครสั่งฮะ
เดี๋ยววางตรงนั้นเลยครับผม
อ้าวเซเว่นเข้าถึงเหรอฮะ
เซเว่นเข้าถึงครับผม
อ้าวแสดงว่าตรงนี้นี่ใครอยู่นี่สบายเลยนะครับโอ้โหสั่งอะไรมาครับเนี่ย
ครับผม สั่งน้ำให้พี่บอยหน่อยครับสั่งไว้นานแล้ว
อ้าว มีส้มตำไหม
ส้มตำไม่
<laughs> เซเว่นไม่มี
มีครับ ซีพียังไม่เอาส้มตำเข้าเซเว่นครับ
<laughs> โอเคครับแสดงว่าตรงนี้ร้านสะดวกซื้อเข้าถึงหมด
ครับผม
แล้วอยู่ใกล้ๆร้านสะดวกซื้อทั้งหมดด้วย
ใช่ครับ
มีหลายหลายที่เลย
ใช่ครับ
บิ๊กซีก็มี
ใช่ครับ
โลตัสมีไหมฮะ
โลตัสโลตัสโลตัสยังไม่มี
ไปตัวอำเภอ
มีบิ๊กซีมีซีเจ
โอเคครับ
ครับผม
ไปรับเขาไหม
เดี๋ยวผมเอาเงินจ่ายเขาก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวคุยกับพี่บอยไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
อ๋อ ได้ครับผมนี่ให้เห็นนะครับว่าเซเว่นเข้าถึงนะครับอันนี้ไม่จ่ายตังค์ไม่ได้นะครับใครมาอยู่นี่สบายเลยแปลงนี้2ไร่นะผมเกริ่นก่อนแปลงนี้2ไร่อยู่ได้สบายๆเลยนะครับอันนี้มีในแบบมีเซเว่นมาโชว์ระหว่างที่รอคุณนัทเนี่ยเขาไปจ่ายตังค์เนี่ยถามนิดนึงเสียงดังฟังชัดไหมเนี่ยถ้าเสียงดังฝากพิมพ์หน่อยฟังชัดฝากพิมพ์หน่อยนะครับสวยฝากพิมพ์หน่อยแต่อย่าดูหญ้ามันแห้งเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นฤดูร้อนนะครับยังไงมันก็แห้งนี่
กลับมาแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว ทำไมเขาวางของเขากลับไม่ได้ใช่ไหม
จะต้องจ่ายตังค์ครับ
ต้องจ่ายตังค์ก่อนนะครับ
จ่ายเงินเขาครับ
<laughs> แสดงว่าใครอยู่ตรงนี้คนเฒ่าคนแก่สบายเลย
ครับผม
กิ้งเดียวส่งถึงที่
ใช่ครับใช่ครับ
คุณนัทเดี๋ยวเข้าเรื่องเข้าราวของเราต่อรู้แล้วว่าอยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุรี
ครับผม
มันไกลกรุงเทพไหมฮะ
แปลงนี้ใกล้ที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ที่เคยทำมาก็คือชั่วโมงครึ่งเท่านั้นครับ
เดี๋ยวคุณนัทเหยียบมาตรงนี้นึงรบกวนนิดนึงจะได้เห็นสายน้ำกัน
ปกติจะชั่วโมง40ชั่วโมง50ใช่ไหมครับแปลงนี้ชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่ง
ใช่ครับเพราะมันอยู่ในเขตพระพาชัยรอยต่อของอำเภอเมืองของสุพรรณเลยครับ
แล้วตรงนี้คุณนัทฮะมันอยู่ใกล้กับอะไรบ้าง
ตรงนี้นะครับเอาจุดหลักๆใกล้ๆนะครับคาเฟ่ก็จะเป็นคาเฟ่พระนครที่เป็นของโครงการเก่าของลูกค้าของผมนะครับแล้วก็ปั๊มบางจากพระพาชัยครับ
ถ้าจากพิกัดนี้จากปั๊มบางจาก
พระพาชัยได้เลย
พระพาชัย
ครับผม
อู่ทองสุพรรณ
ใช่ครับ
อยู่ข้างหน้านี่เอง
อยู่ข้างหน้านี่เองเยื้องๆนี่เอง
แล้วที่สำคัญคุณนัทแปลงเนี้ยมันห่างจากถนนเส้น 333 ใช่ไหม
ใช่ครับ
เส้นที่มาจากอู่ทองไปสู่ด่านช้าง
ไปสู่ด่านช้างใช่ครับ
ไปสู่บ้านไร่อุทัยธานี
ใช่ครับ
เข้ามานี่กี่เมตร
เข้ามานะครับถ้าตามทางมาประมาณ100กว่าเมตรครับเกือบ200 เมตร แต่ถ้าวัดกันเป็นเส้นตรง100 เมตรถึงครับ
เอาง่ายๆถ้าเดินลัดทุ่ง100 เมตร
ใช่ครับ
ถ้าไปตามถนนหนทาง200 เมตร
นี่แหละครับเห็นรถ33วิ่งอยู่เลย
แล้วเดี๋ยวอนาคตก็จะเป็น4เลน
4เลนครับมีอนาคตแน่นอนแปลงนี้
ถามนิดนึงรถตู้ผ่านไหม
รถตู้ผ่านหลายสายมากครับ
แสดงว่าใครมาอยู่ตรงนี้ ลงรถตู้
แล้วเดินเข้ามาได้เลยครับ
200 เมตรเดินไหว
ไม่ถึงนะหน่อยเดียวเองโค้งนี้ก็ออกเป็นถนนคอนกรีตนิดเดียว
โอเคครับงั้นไม่ยากงั้นใครมาอยู่ตรงนี้ได้เลย
จักรยานยิ่งดีเลยครับ
โอ้เหมาะเลย
จักรยานจอดหน้าซอยได้ครับ
น้ำท่วมไหมคุณนัท
ที่นี่นะครับถ้าพูดกันตรงๆปี54เคยครับแต่ตอนนี้ผมทำระบบหมดแล้วครับระบบป้องกันน้ำมีคันมีทุกอย่างหมด แล้วก็คนขายเจ้าของเดิมเขารับประกันเลยว่าไม่มีแน่นอนตรงนี้เพราะพื้นเดิมฮะจะปลูกอ้อยไว้อยู่
ถามคุณนัทนิดนึงเสียเงินผมยังไม่ได้ถามนะไร่เท่าไหร่แต่เบอร์ผมไม่ถามนะคุณนัทถืออยู่ตลอด
ครับผม
ผมถามนิดนึงว่าไร่หนึ่งมี2ไร่มี
ใช่ครับ
เสียเงินให้คุณนัทเนี่ย1ไร่หรือ2ไร่ให้อะไรบ้าง
ผมให้เกือบครบหมดทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นรั้วคาวบอยด้านหน้า3ชั้นนะครับเป็นของแถม standard ก่อนนะฮะ ของแถมเพิ่มเติมก็คือรั้วทั้งหมด4ด้านจะเป็นรั้วลวดหนามนะครับแล้วก็จะมีศาลาเป็นศาลาเหล็กด้วยนะ คงทนถาวรนะครับไซส์นี้เลยครับเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีต้นไม้ล้อมด้านหน้า1ต้นนะครับแถมน้ำแถมไฟแถมมิเตอร์น้ำด้วยโครงการที่ผมแถมมิเตอร์น้ำด้วยปกติมิเตอร์น้ำผมประมาณ 5,000 บาท
โอ้โห
แล้วก็ยังมีอีกสุดท้ายนะครับแถมขุดบ่อถมที่ให้
ขุดบ่อแบบไหนฮะ
ขุดบ่อไซส์ที่จำกัดที่8คูณ10ครับ
8คูณ10 เมตร
8คูณ10 เมตร
เอาไปรูปทรงอะไรก็ได้
เป็นรูปทรงอะไรก็ได้8คูณ10
สี่เหลี่ยมก็ได้
สี่เหลี่ยมก็ได้
เป็นรูปทรงอย่างนี้ก็ได้
ใช่ครับ
แล้วถ้าบางคนเขาบอกคุณนัทฉันไม่ค่อยขุดบ่อฉันไม่อยากขุดมันเสียเนื้อที่
ครับ
ก็ไม่ต้องขุด
มูลค่า 15,000 บาทตรงนี้เป็นส่วนลดไป
เอาง่ายๆใครไม่ขุดบ่อเดี๋ยวลดราคาให้
ใช่ใครไม่เอาอะไรเลยเดี๋ยวลดราคาให้ตามส่วน
มี FC ถามมี3ไร่ไหม
3ไร่มีครับ
ซื้อ2แปลง
ซื้อ2แปลงครับ
อ้าว
จากท้ายขึ้นมา
เอาง่ายๆคุณนัทเดี๋ยวผมทวนก่อนก่อนจะถามราคาแล้วก็จะพาเดินชมนะครับเอาง่ายๆว่าที่แถมให้ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นนะ
ครับ ครับ
มีประปาเป็นประปาของโครงการ
เป็นประปาของโครงการครับ
น้ำไหลแรงแน่นอน
แน่นอนครับไม่ต้องไปแบ่งกับใครครับ
แล้วมาอยู่ปุ๊บยังไม่ต้องปลูกบ้านเดี๋ยวเราให้มิเตอร์เลย
ใช่ครับ
มูลค่า 5,000
ใช่ครับ
ไฟฟ้าเรามีให้
ใช่ครับ
ผ่านหน้าที่บ้านทุกแปลง
ถูกต้องครับ
ถนนก็สาธารณะ
ครับผม
กว้างกี่เมตรครับ
ที่นี่กว้าง8 เมตรครับ
8 เมตรแล้วเราก็มีรั้วให้4ด้าน
ครับ ใช่ครับ
ด้านหน้าเป็นคาวบอยใช่ไหมฮะ
ครับ
อีก3ด้านเป็นรั้วลวดหนาม
จะขออนุญาตแก้ไขนะฮะ6 เมตรถึง8 เมตรเป็นบางช่วง
ถนนนะ
ใช่ครับแต่ทิ้งหินเต็มเกือบ8 เมตรเลยครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือค่าโอนเราออกให้ทั้งหมด
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องเสียอะไรเลย
ใช่ครับ
เอ๊ะอย่างนี้คุณนัทเสียเงินจองเยอะไหม
30,000 บาท
30,000 บาทต่อแปลง
ต่อไร่
ต่อไร่
ครับ
อ่ะผมถามเลยรอกันมาเกือบ10 นาทีแล้วไร่ละเท่าไหร่
ไร่นะครับเริ่มต้นที่ไร่ละ 499,000 บาทได้ของแถมตามที่ผมพูดไปเบื้องต้นนี้เลย
อ้าวท่านผู้ชมจดนะฮะไร่ละ 499,000 บาทพร้อมค่าโอนมีน้ำมีไฟมีรั้วมีต้นไม้มีศาลาค่าโอนฟรีออกไปถนนเส้นเมน333 เส้นนี้ประมาณสัก200 เมตรอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณอยู่ที่ติดกับอำเภอพระพชัยตำบลพระพชัยอยู่ติดกัน
ครับผม ตัวติดกัน
โรงเรียนสถานราชการไม่ไกลมาก
ใช่ครับ
ร้านสะดวกซื้อส่งถึง
ถูกส่งถึงครับ
คุณนัทเดี๋ยวเราเดินชมกันสักหน่อยพูดกันไปเรื่อยๆนะครับ
ได้ครับ
แล้วถ้าหญ้าที่นี่แปลงนี้คุณนัท
ครับ
แปลงนี้จะเป็นแปลงพิเศษนิดนึงเห็นอะไรให้อย่างนั้นเลย
อันนี้ใช่ครับเป็นแปลงพิเศษนิดนึงก็คือให้ทำที่เห็นนี่เลยครับ ให้ตามที่เห็นต้นไม้ตามที่เห็นเพราะว่าแปลงนี้จะเป็นเนื้อที่2ไร่ด้วยครับแล้วก็ถ้าบอกกันเลยก็ประมาณว่าทรงของที่ดินไม่อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือสี่เหลี่ยมจัตุรัส
แปลง มันมีส่วนเว้าส่วนโค้งนิดหน่อย
มีส่วนไร้ส่วนโค้งนิดหน่อยผมก็เลยจัดโปรโมชั่นแปลงนี้ให้เลย
แต่ก็สวย
เป็นของแถมสวยเลยครับผมออกแบบให้สวย
คุณนัทเดี๋ยวยืนตรงนั้นนิดนึงขอดูเห็นบ้านคนไม่ใช่เลยหรอกฮะ
ใช่ครับ
นู่นแล้วอยู่ในแถวเนี้ยหมู่บ้านคนเยอะไหมฮะ
ก็เป็นเฟสเก่าของผม2โครงการนี่อยู่กันเกือบเต็มแล้วนะครับห่างกันอยู่ไม่ถึง50 เมตรนี่แหละครับแล้วก็มีด้านหน้าก่อนถนนด้านหลังนี่ก็เป็นเพื่อนบ้านตรงนี้ช่วงด้านหน้านี้มีเพื่อนบ้านหมดครับ
เอาง่ายๆเลยใครมาอยู่เนี่ยไม่โดดเดี่ยวเดียวดาย
ใช่ครับ
อุ้ยมองออกไปนี่เห็นรถวิ่งกันเต็มเลย
เจ้าของที่เดิมอยู่ตรงนี้เองครับ
ตรงนี้เอง
ตรงนี้เองครับดูแลได้ก็ดูแลให้อยู่แล้วครับ
อ่ะ ง่ายๆเลยคุณนัทถ้าเกิดคนสนใจคุณนัทบอกว่ามีเพื่อนบ้านมีทั้งเจ้าของที่ดินเก่าๆเนี่ยที่เขาขายไปแล้วเขาก็อยู่แถวนี้อยู่แสดงว่าขโมยขโจรเนี่ยไม่มี
ก็เคยดูแลมา 2 เฟสแล้ว ใช่ครับ ครับผมน้อยมากครับ
คุณนัทแล้วถ้าเกิดคนสนใจเนี่ยให้โทรมาเบอร์อะไร
ผมบอกเลยแล้วกันนะครับ086นะฮะ763 7566นะครับ กดเบอร์นี้ได้เลยนะครับหรือพี่อะไรนะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอส่วนถ้าใครไม่แคปไม่เป็นนะครับเดี๋ยว ผมขอฝากอีกเบอร์หนึ่ง087 433 7307นะครับผม
เป็นเบอร์ล่าง
เป็นเบอร์ล่าง
แล้วถ้าบางคนเขาอยากจะ add ไลน์มาเบอร์ไหน
061เบอร์นี้นะครับ828 9798จริงๆทั้ง2เบอร์นี้ add ไลน์ได้หมดครับ
อ้าวชัดเจนมากนะครับใครสนใจลองดูนะครับเป็นที่ดินแต่อันนี้ขออนุญาตแปลงนี้โครงการนี้เป็นที่ดินเงินสดก่อนแล้วกัน
ใช่ครับ
เริ่มต้นที่1ไร่นะครับ 499,000 บาท
ครับผม
แล้วถ้าเกิดมันถูกกว่านี้มีอีกไหมในโครงการนี้
มีครับ
มันเป็นยังไง
ไว้สำหรับคนที่เขาเรียกว่าคนพิเศษแล้วกันครับ คุณเป็นคนพิเศษคุณรีบมาคุณแต่มีข้อจำกัดคือเนื้อที่มัน2ไร่นะ เนื้อที่2ไร่ผมจัดให้แบบพิเศษพิเศษไปเลยสำหรับคนที่อยากมีที่ดินเป็นของตัวเองอยากได้ทำเลตรงนี้และมีแค่แปลงเดียวเท่านั้นนะครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
ไร่ละ 399,000 บาท แต่ไม่ได้ของแถมอะไรนะ
ไม่ได้ของแถมแต่ได้ที่ดิน
ใช่ครับได้รั้วคาวบอยด้านหน้า3ชั้น
โอ้
ได้ที่ดินแน่นอนได้บ่อ
อย่างนี้คุณนัทคุ้มมากใครอยากจะขุดบ่อก็อยู่ในราคานี้แล้วใครไม่ขุดบ่ออยากได้ที่ดินเรียบๆก็มีส่วนลดให้อีก10,000
ใช่ครับ
กว่าบาท
ใช่ครับ
อ้าวคุ้มเลยนะครับโหตอนนี้คนชมกันมากสนใจเนี่ยแคปหน้าจอไว้อยู่อู่ทองสุพรรณบุรีจำง่ายๆ1ไร่ 499,000 บาทน้ำมีไฟมีรั้วมีต้นไม้มีต้นไม้นี่เป็นต้นอะไร
ต้นไม้ส่วนใหญ่จะเป็นแคนาครับแคนาหรือไม่ก็ฟอกครับผม
แคนาให้
ที่จะทนแล้งหน่อย
อ่ะโอเค
ดูแลง่ายหน่อย
สบายเลยอย่างนั้นนะครับ
ครับผม ครับผม
คุณนัทนิดนึงเห็นศาลาตรงเนี้ย
ครับ
อันนี้ใช่ไหมที่แถมให้
แถมให้ตรงนี้เลยครับ มูลค่า10,000 กว่าบาท
อย่างนี้เลย
ใช่ครับ แถมไปเลยครับ
อ้าว
ไม่ต้องไปนั่งเวลาเสาร์อาทิตย์มานั่งกินข้าว มานั่งปลูกต้นไม้กลับบ้านสำหรับพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ
อ่ะโอเคครับ
จนกว่าจะมาอยู่มาย้ายมาอยู่มาปลูกบ้านอะไรประมาณนี้
ก็คือง่ายๆว่าวันหยุดมานั่งพักอะไรกันได้สบายๆ
ใช่ครับ แล้วไม่ต้องห่วงว่ามันจะไหม้หรือมันจะอะไรว่ามันเป็นเหล็กครับ
อยู่ได้ไป10 ปี
ใช่ครับ
อ่ะคุณนัทเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังหน่อยสิครับ
ได้ครับ
ออกทางนี้ดีกว่าออกทางนี้ดีกว่านี่ท่านผู้ชมลองดูนะครับใครสนใจใครชอบนะฮะลองดูแล้วกัน F สีฟ้า F สีแดง F สีดำถ้าเกิดใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับหรือจำเบอร์คุณนัทไว้อย่างเดียว ไลน์มาหาแกหรือโทรมาหาแกเพื่อขอดูคลิปเต็มๆได้เลย เอ๊ะแถวนี้ได้ข่าวว่ามีคลองน้ำเหรอครับ
มีคลองน้ำครับผม
เดี๋ยวให้คุณนัทพาไปดูซิ
ทุกปีนะครับ จะมีน้ำผ่านหนึ่งประมาณ3 เดือน ทุกปีเป็นคลองหมื่นเทพตรงนี้
ปี คลองหมื่นเทพ
ใช่ครับ เป็นคลองหมื่นเทพทุกปี จะมีอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับ สามารถดูดเข้ามาลงบ่อดูดเข้ามาลงคลองไส้ไก่ได้
ทำไมมันต้อง3 เดือนฮะ
เป็นช่วงหน้าฝน เป็นคลองหน้าฝนแล้วกันครับ
อ๋อ แสดงว่าหน้าฝนเนี่ยน้ำเต็มคลอง
ใช่ครับน้ำฝนหน้าฝนน้ำเต็มคลองครับผม
ตอนนี้ยังไม่ใช่หน้าฝนน้ำยังไม่มี
ตรงนี้ ใช่ตรงนี้ช่วงฤดูแล้งแล้วกันฮะฤดูร้อน
แล้วมัน จะขึ้นมาท่วมเราไหม
คันสูงมากครับ ตรงนี้ไม่เคยข้ามมาเลยครับ
ไม่มีแน่นอน
ถ้าข้ามตรงนี้มาที่อื่นเละเลยครับบ้านคนเขาจะปลูกต่ำเลยครับ นี่บ้านคนที่ในพื้นที่
อ๋อแถวนี้บ้านคนเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่โดดเดี่ยวเดียวดายแน่นอนนะครับฝั่งนู้นนู่นเป็นโครงการของคุณนัท2โครงการเขาก็ปิดการขายไปหมดแล้ว
ครับ ครับผม
คนก็เริ่มมาปลูกบ้านปลูกอะไรกันแล้ว
มาอยู่ได้จริงครับที่นี่
ไปเดี๋ยวตามคุณนัทไปนะครับ
และสวยๆทุกหลังนะครับ มาเยี่ยมชมได้
คือไปดูเป็นตัวอย่างได้เลย
ดูเป็นตัวอย่างได้เลย สวยๆทุกหลังครับ ที่นี่
ไอ้คุณนัทเมื่อกี้ที่บอกทำไมคน จะมาชมที่เนี่ย จะมาช่วงเวลาไหนดี
ผมแนะนำให้เป็นช่วงเย็นดีกว่าครับ
เพราะกลางวันมาร้อน
กลางวันมันร้อนครับ มันจะอารมณ์มันไม่อยากซื้อที่หรอกครับกลางวันร้อนขนาดนี้
เกี่ยวไหม
เกี่ยวครับ
คือมันรีบร้อน
เกี่ยว ใช่ แต่ถ้าสมมติโอเค อยากจะมาเจอสถานที่จริงว่าเฮ้ยตรงนี้มันร้อนแล้วเรารับได้เนี่ย โอเคหลังจากนี้ก็โอเคแล้ว
มาได้เลย เอาง่ายๆเลยที่ดินเนี่ยทุกช่วงเวลามันสวยหมด
ใช่
แต่คนเนี่ยบางทีเนี่ยความรู้สึกช่วงหน้าร้อนเนี่ย38 39 องศาเนี่ยดูแป๊บเดียวดูไม่ทั่วถึง
ใช่ครับ
ก็ตัดสินใจยาก
ตัดสินใจยาก
ก็เลยจะพลาดโอกาสสวยๆไป
ใช่
แต่ถ้ามาเย็นๆเนี่ยไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนเดินดูให้อย่างละเอียดเลยก็จะมีเวลาตัดสินใจ
แต่ถ้าอยากจะมาแบบว่ามาดูร้อนๆแล้วกัน ถ้ามันรับได้ตรงนี้คือจบครับ เพราะตอนเย็นตอนอะไรมันสวยอยู่แล้วครับ ที่นี่อากาศดี
3 โมงเย็นก็มาได้แต่ถ้าสวยที่สุดคือหลัง4
ใช่ครับ
โมงเย็นไปแล้ว
ใช่ครับ
ก็ลองท่านผู้ชมลองดูนะครับมาได้ทุกวันไหมฮะ
มาได้ทุกวันครับ นัดดูที่ได้ทุกวันทุกเวลาครับ
ไม่มีจำกัด
ไม่มีจำกัดเรามีทีมงานด้วยครับ
แต่ผมว่ามันถูกนะคุณนัทนะ
คนดูแล
499,000 ได้ครบทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรเลย
ครบทุกอย่างครับเอาบ้านมาลงอย่างเดียวครับ หาคนมาปลูกบ้านอย่างเดียวครับ
แล้วถ้าเกิดเขาไม่หาไม่มีคนปลูกบ้านคุณนัทมีแนะนำไหม
มีแนะนำให้ครับ
ไม่โกง
ไม่โกงแน่นอนครับ นี่แหละครับ
นั้น
คือจุดเริ่มต้น
สบายสบาย
ครับ
แล้วเริ่มเหลือไม่กี่แปลงแล้วล่ะเริ่มมีคนมาจองไปแล้ว
ครับผมพอมีบ้างแล้วครับ
ช้าก็อดหมดเหมือนเดิม
ใช่ครับ
1 ไร่ 499,000 อย่างที่บอกแต่ถ้าจะต้องการแปลงพิเศษคุณนัทแกมีให้ 390,000 390,000 เท่าไหร่นะ
399,000แต่เนื้อที่2 ไร่ครับ
มีอยู่แค่แปลงเดียวเท่านั้น
มีแค่แปลงเดียวเท่านั้นสำหรับคนพิเศษเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันคุณนัทนี่วิวสวยๆนะมีท้องไร่ท้องนานะครับเดี๋ยวให้คุณนัทก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เราคุณนัทหันหน้าไปทางทิศอะไรกัน
มีเหนือกับใต้เลยครับทิศรับทรัพย์ทั้งคู่ครับ
เหนือกับ เหนือก็ดี
ใช่ครับ
ไม่ต่ำกว่าใคร
ใช่ครับ
ใต้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาว่าเป็นทิศรับทรัพย์
ทิศรับทรัพย์ครับ
เพราะฉะนั้นจะทิศไหนก็อยู่ได้ทั้งหมดเลยนี่แล้วดูท่านผู้ชมนี่บรรยากาศโดยทั่วไปนะให้คุณนัทก็เดินไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวพาไปชมนะครับสนใจยังไงก็ลองดูแล้วกันมาได้ตลอด
ได้ทั้งสองบรรยากาศครับเป็นสุพรรณแท้ๆแล้วก็ได้วิวเขาด้วยครับ
ภูเขามันอยู่ที่จังหวัดอะไรฮะ
ภูเขาก็อยู่ในเขตสุพรรณด้วยครับครึ่งนึงเป็นสุพรรณครึ่งนึงเป็นเลาขวัญครับผม
เลาขวัญกาญจนบุรี
ถูกต้องครับ
เอ๊ะคุณนัทเดี๋ยวแล้วอย่างเงี้ยแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวที่นี่เขาบอกไม่มีใครรู้สึก
ไม่มีใครรู้สึก
ทั้งเลาขวัญทั้งอู่ทองนะแต่กลับกลายรู้สึกที่ดอนเจดีหน่อยๆ
อ๋อ
ที่นี่มาบอกไม่แค่กันนิดๆหน่อยๆเขาไม่มีใครรู้สึกอะไรเลย
แสดงว่าใครซื้อไปเนี่ยไม่ต้องหวาดผวาเรื่องแผ่นดินไหว
ใช่ครับ
แถวนี้มีเขื่อนไหมฮะ
ที่นี่ไม่มีเขื่อนเลยนะครับ
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวลครับ
แล้วปลูกบ้านส่วนใหญ่มันเป็นที่ต่ำๆชั้นเดียวสองชั้น
ครับผม
ไม่มีผลกระทบกับเรา
ไม่มีผลกระทบกับเราครับใช่ครับ
นี่คุณท่านผู้ชมลองดูนะเหลือไม่กี่แปลงนะครับนี่ดูอากาศร้อนก็จริงนะฮะแต่ดูธงนี่ดูกังหันนี่ฮะปลิวเต็มไปหมดเลยนะครับแสดงว่าแถวนี้
ลมดีครับ
อยู่ได้จริงนี่แล้วข้างๆคุณนัทเดี๋ยวขออนุญาตข้างๆเขาปลูกอะไรกัน
ข้างๆปลูกข้าวครับด้านนี้
ปลูกข้าว
ความเป็นใช่ครับปลูกข้าว
ทำนา
เขาเพิ่งเกี่ยวไปด้วยครับโอ้ถ้ามาทันวันนี้ได้เห็นรวงข้าวสวยมากครับ
แล้วแถวนี้เขาเผากันไหม
ที่นี่ไม่เผาเลยครับเพราะว่าที่นี่อยู่ในเขตเทศบาลล่าสุดโดนทั้งปรับและจำเลยนะครับ <laughs> ใช่ครับแล้วก็ตำรวจได้เลื่อนขั้นไปกันหมดนะครับเพราะเขาแบบว่ามีรางวัลนำจับมีผลงานเลยครับ
เผาเนี่ยนะ อ๋อมันก็ทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เผากัน
เอาพูดของผมเองยังต้องขนไปทิ้งเลยครับ
แสดงว่าชุมชนเข้มแข็ง
ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งส่วนใหญ่เขาไม่เผากันหรอกแถวนี้
ใช่ครับ
โอ้คุณนัทนี่ทงทำไมลมมันแรงตลอดเลยเหรอฮะ
ใช่ครับมันเป็นที่ที่โล่งครับอากาศดีครับลมแรงตลอดยิ่งตอนเย็นสวยมากครับ
คือมันร้อน มันร้อนก็จริงแต่ร้อนเนี่ยมันมีลมระบาย
ใช่ครับ ร้อนไม่ลมไม่อ้าวใช่ครับ
ลมแล้วเขาเรียกว่าร้อนแล้วไม่อบไม่อ้าว
ใช่ครับ
ร้อนแล้วเนี่ยเหงื่อมีเหมือนกันแต่เดี๋ยวแป๊บเดียวก็แห้ง
ใช่ครับ
อันนี้อยู่ได้จริงนะครับแล้วอย่างเงี้ยคุณนัทโรงพยาบาลไกลไหม
โรงพยาบาลอู่ทองประมาณ10 20 นาทีครับผม
จากเนี้ยนะฮะ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นอนามัยอยู่ประมาณ10 นาทีครับ
เอ้าก็ไม่ไกลมาก
ถูกต้องครับ
แล้วจากนี้ที่คุณนัทบอกว่า100 กว่ากิโลเนี่ยไปกรุงเทพ
ครับ
มาเส้นไหนสะดวกสุด
มาเส้น340นะครับตัดเข้าที่เขาเขียนว่ามาดอนเจดีแล้วกันนะตัดเข้า เส้นดอนเจดีแต่ยังไม่ต้องเลี้ยวถึงดอนเจดีนะครับมันจะมีเส้นเขาเรียกว่าท่าเสด็จ
อ๋อ
มันทะลุออกมาพระพาชัยตรงนี้เองครับ
อ่ะ
และถึงเลยครับ
แล้วอย่างนี้คนบางคนคุณนัทเขาอยากจับพิกัด ว่าเอ๊ะมันใกล้อะไรบ้างบ้านแต่ละคนอยู่คนละบ้าน
ก็ขออนุญาตกล่าวอ้างลูกค้าผมไล่พระนครครับเป็นคาเฟ่ไล่พระนคร
ขึ้นไหม
อู่ทองขึ้นเลยครับ
GPS ขึ้นเลย
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดบางคนเขาบอกเอ๊ะกลัวหลงไร่พระนครเนี่ยกลัวมันมีหลายชื่อ
ง่ายดี อ่า
มันมีวัดหรือโรงเรียนใกล้ๆไหม
เอาเป็นว่าเจอกันที่ปั๊มน้ำมัน บางจากพระพชัย
ก็ยังพูดเหมือนเดิม
ครับผม
ให้จับพิกัดปั๊มบางจาก
พระพชัย
ตำบลพระพชัย
หรือนะฮะเซเว่นวัดจำปาจบเลยครับติดถนนอยู่ตรงนี้เองครับ
พิมพ์อย่างนี้เลย
พี่มีนะครับ
พิมพ์ว่าเซเว่น
เซเว่น
วัดจำพา
วัดจำปาอู่ทองอะไรก็ได้ครับครับผม
อู่ทอง แล้วมันก็จะพามา
ใจพามาเลยครับ
เป็นสาขาเมื่อกี้ที่มาส่งเรา
ใช่ครับอยู่ใกล้ครับ
อันนี้ท่านผู้ชมจะได้รู้ว่ามันไม่ไกลมากนะครับข้างหลังนี้เป็นยังไงบ้างมีอะไรให้พาไปดูบ้างไหมครับเนี่ย
ก็จะมีแปลงตัวอย่างอีกหนึ่งแปลงครับ
คือตอนเนี้ย
แปลงตัวอย่าง
FC ถามมาคุณนัทไฟฟ้ายังไม่เห็นเสา
ครับผมจริงๆก็เห็นเสาแล้วนะครับแต่อันนี้ผมขอเรียบร้อยแล้วขยายเขตเข้าไปข้างในเรียบร้อยครับตรวจสอบได้
เดี๋ยวมา
มาแน่นอนครับทุกแปลงโครงการไปดูตัวอย่างโครงการอื่นได้ครับ
แล้วประปาก็มาแล้ว
ของเราบอกมีคือมีนะฮะไม่มีโยกโยนะฮะ
อ้าวสบายใจอย่างนั้น
ใช่ครับ
เอ๊ะคุณนัทนิดนึง
ไม่ต้องรออะไรนะครับมีก่อนโอนแน่นอนผมบอกงี้สบายใจได้
ก็ วาง 30,000
ใช่ครับ
ทำสัญญาชัดเจน
ทำสัญญาชัดเจนระบุในสัญญาทุกอย่างครับ
ถามคุณนัทอีกอย่างหนึ่งรู้ถนนเนี่ยรู้แล้วว่ามันกว้าง6 เมตร8 เมตรอะไรต่างๆตามขนาด
ครับ
สาธารณะไหม
สาธารณะครับยกแน่นอนครับ
ไม่มีใครมาปิดกั้นได้
ใช่ครับถ้าเสาไฟฟ้าปักเมื่อไหร่ก็จะเห็นว่าเป็นสาธารณะแน่นอนแล้วครับเพราะว่าถ้าไม่ใช่สาธารณะเสาไฟฟ้าก็มาปักไม่ได้
โอเคอันนั้นก็คือสบายใจได้เลยนะครับ
สบายใจได้เลยครับ
เพราะฉะนั้นคนซื้อไปไม่ต้องหวาดผวา
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมกันนะครับผ่าแดดฝ่าเขาเรียกว่าผ่าแดดผ่าฝนผ่าลมไปด้วยกันเลยสนใจนี่คุณนัทแกไว้ใจได้แล้วซื้อแล้วเนี่ย ไม่ต้องมาเสียน้ำตาทีหลังจะปลูกบ้านก็ปรึกษาแกได้จะขุดบ่อก็ปรึกษาแกได้ซึ่งแกขุดให้อยู่แล้ว8 คูณ 10 เมตรใช่ไหมฮะ
8 คูณ 10ครับ
แล้วถามคุณตรงๆคุณนัท
ครับ
สมมติไอ้ 499,000 เนี่ยของแถมทั้งหมดนี่คนซื้อก็อยากได้ มาถึงแล้วกระซิบคำเดียวสั้นๆลดราคาได้มั้งไหม
ราคาพิเศษสำหรับคนพิเศษผมบอกแล้วเสมอครับ <laughs> ราคาพิเศษสำหรับคนพิเศษ
มาคุยได้ ขอให้มาคุย
ขอให้มาคุย
เอาแล้วคนพิเศษคือใคร
คนพิเศษคือคนที่ต้องการที่ดินเราจริงๆชอบเราติดตามเราแล้วมาดูเราก่อนชอบพี่บอยติดตามพี่บอยแล้วตามมาจากพี่บอยผมจัดให้เลยครับ
เอาง่ายๆว่าขอให้มาดูกันเถอะ
ขอให้มาดูกันเถอะ
ยังไงในกล่องกินนี่เดียวแกก็ลดราคาให้แล้ว
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูบอกกันสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสนใจรีบโทรหาแกเบอร์โทรไม่พูดนะครับอยู่ที่มือแกทั้งหมดแคปหน้าจอไว้บ่อยๆนั่นแหละเนี่ยวันนี้เป็นในแบบโชว์เบอร์เลย อย่าบอกนะลูกค้าโทรมาจองแล้วเนี่ย
สักครู่ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่แปลงนี้ก็เป็นแปลงที่กำลังทำมันนะครับ นี่คุณนัทแล้วหญ้าแห้งๆ FC ถามมาถ้าซื้อแล้วทำไงดี
ซื้อแล้วทำไงดีเหรอครับ
หญ้ามันแห้ง
ช่วงนี้มันหน้าร้อน
ปลูกให้ไหม
เดี๋ยวผมจะกู้ให้มันฟื้นครับผมเปลี่ยนให้ครับ
เดี๋ยวคุณนัทจัดการให้นะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ยฮะ
อันนี้คือ น้ำเติมครับ
เป็นบ่อเหรอ
ใช่ครับเป็นบ่อน้ำเติมครับ
อ๋อเป็นอีกหนึ่งแปลง
เป็นบ่อน้ำเป็นโคกหนองนาอันนี้ผมเติมน้ำให้ครับทุกบ่อนะครับผมถ้าผมขุดให้แล้วผมจะเติมน้ำให้เต็มบ่อ หนึ่งบ่อฟรีก่อนแต่หลังจากนี้ที่การดูแลเนี่ยก็คิดเป็นวัน ถ้าอยากจะเติมน้ำแหล่งน้ำก็คือน้ำบาดาลนี่แหละครับ
แถวนี้แสดงว่าน้ำบาดาลไม่ขาด
น้ำบาดาลไม่ขาดครับ
อย่างนี้ขุดบ่อเนี่ยเลี้ยงปลาได้เลย
ใช่ครับเลี้ยงปลาได้เลยครับ
แต่ช่วงนี้มันอาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางนิดนึงคืออยู่ในระหว่างการทำของเราและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับหญ้าเพิ่งลง2 วัน
ปลายร้อน
ปลายร้อน
ต้นฝน
ครับ
มันก็เลยยังไม่ชัดเจนแต่รับประกันว่าสวย
ครับ สวยครับ
เข้าไปติดตามคุณนัทในไอ้ข้างล่างบรรทัดล่างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่ไปกดติดตามไว้ไปกดไลค์ไปกดแชร์ไว้แล้วกัน
อันนี้คือทีทีครับบ้านดำ
นั่นแหละครับเข้าไปติดตามไว้จะมีความเคลื่อนไหวตลอดจะได้สบายใจได้หมด
ครับ ครับ ครับผม
คุณนัทแล้วมันมีอย่างหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็นท้ายแปลงเกือบทุกแปลงเนี่ยมันมีร่องน้ำด้วยเหรอ
ใช่ครับ
มีไว้ทำไม
เป็นคลองไส้ไก่ มีใช้ประโยชน์ได้2อย่างก็คือว่าเวลามีน้ำมาผมจะปล่อยน้ำเข้าคลองไส้ไก่นะครับถ้ามีน้ำเข้าคลองใหญ่เข้ามาเพื่อให้คนได้ดูดใช้เข้าบ่อหรือว่าเก็บไว้รดน้ำต้นไม้ได้ครับ2ไว้เป็นที่ระบายน้ำนะครับ เช่นน้ำจะไม่ขังในที่ก็จะลงไปที่คลองไส้ไก่
เดี๋ยวเราเข้าไปดูแต่นี่เดี๋ยวขอพูดทวนนิดนึงบางคนเนี่ยไลฟ์สดเขาเพิ่งเข้ามากันคุณนัท
เป็นระบบครับ ครับ
ทวนนิดนึงตอนนี้อยู่ที่ตำบลอะไรนะฮะ
ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับเขตติดต่อตำบลพระพชัย อำเภออู่ทองเช่นกันครับ
เอาง่ายๆอยู่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุรี
ใช่ครับ ใช่ครับ
1ไร่เริ่มต้นที่ 499,000 2ไร่ก็มีถูกลงบ้างแต่ให้โทรมาคุย
ใช่ครับ ครับ
เบอร์โทรถือไว้ตลอดก็ลองโทรมาเบอร์ไหนก็ได้
ใช่ครับ
จะแอดบ้านเขียวก็เบอร์ที่2เบอร์ที่3ได้
ใช่ครับ
จะไปเขาเรียกว่าจะเข้าไปดูสื่อก็บรรทัดสุดท้ายได้
ได้ครับ
แล้วก็น้ำไม่ท่วมมีน้ำประปาให้
ใช่ครับ
มีไฟฟ้าให้มีมิเตอร์น้ำให้เข้ามาเนี่ยยังไม่ต้องปลูกบ้านก็มีมิเตอร์น้ำให้เลยอยู่ในเขตเทศบาลบ้านโค้งซะด้วยนะครับถังขยะมีไหมฮะ
ครับ ถังขยะนะครับถ้าแจ้งเขาไปจริงๆโครงการเก่ามีครับ
เดี๋ยวมีมาแน่นอน
จะบอกว่ามีมาให้ครับแจ้งได้เลยครับ
แล้วอย่างที่บอกปลูกต้นไม้ให้ด้วย
ครับ
นะครับเน้นเป็นต้นแคนาไฟแล้วก็รั้วเนี่ยมีให้4ด้าน
อ่าฮะ
3ด้านเป็นรั้วลวดหนาม1ด้านด้านหน้าเป็นรั้วคาวบอยค่าโอนไม่ต้องเสียวางแค่ 30,000 ต่อไร่นะครับเป็นเจ้าของได้เลย แล้วถ้าสมมุติว่าคนซื้อคุณนัทเขาอยากจะนัดโอนนี่ใช้เวลานานไหม
แปลงนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วนัดโอนภายใน2 เดือนครับหลังจากนับเวลานี้นะฮะ
สิ้นมิถุนา
สิ้นมิถุนาประมาณนี้ครับ
เอาง่ายๆวาง 30,000 แล้วสิ้นมิถุนานัดไปโอนกัน
ใช่ครับ
แล้วทำไมโอนพรุ่งนี้ไม่ได้
ทำไมโอนตอนนี้โฉนดยังเพิ่งรังวัดไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วครับ
โฉนด
อยู่ระหว่างการแบ่งแยก
อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการแบ่งแยกจากแปลงใหญ่เป็นแปลงเล็ก
ใช่ครับ แปลงใหญ่เป็นแปลงเล็กใช่ครับ
คุดแดงแน่นอน
คุดแดงแน่นอนครับ เราใช้คำว่าคุณได้เป็นเจ้าของก่อนแล้วค่อยจ่ายเงินส่วนที่เหลือครับ
แล้วถ้าโฉนด ไม่สามารถออกได้คุณนัท
คืนเงินมัดจำแถมค่าตกใจให้ด้วยครับ
เยอะไหมฮะค่าตุกใหญ่
ก็ให้ไปอีกเท่าตัวเลยแล้วกันครับ
แสดงว่าแบ่งแน่นอนแสดงว่ามั่นใจแน่นอน
ได้แน่นอนครับ ครับผม
คุณนัทเดี๋ยวที่บอกฮะที่มีบ่อน้ำอยู่ตรงไหนเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่อยู่ตรงไหน
ด้านหลังครับ
ตามคุณนัทมาเลยนะครับย่าเดี๋ยวแกดูแลให้นะครับ
ส่วนแปลงนี้จะเป็นตัวอย่างที่คือเราถมไว้ให้สูงขนาดนี้ก็คือเอาบ้านมาลงได้เลย
แปลงนี้พื้นที่เท่าไหร่
อันนี้ พื้นที่1 ไร่ครับ
1 ไร่
ครับผม
ที่บอกก็ 499,000
ก็ นั่นแหละครับ
แล้วแปลงนี้มันมีต้นมงต้นไม้มีบ่อราคาเดียวกันไหม
ใช่ครับอันนี้เป็นแปลงตัวอย่าง
เป็นแปลงตัวอย่างแต่ก็ได้อย่างนี้เลย
ให้ไปอย่างนี้เลยตอนแรกจะขาย 599,000 ไม่แล้วเปลี่ยนใจแล้วว่า
เอาราคานี้เลย
เพราะคุณบอยนี่แหละเป็นคน
<laughs> คุณนัทแล้วอย่างนี้ถามนิดนึงดินเนี่ยมันเป็นดินเดิมเลย
ดินเป็นดินเดิมเลยครับ
ดินดีไหมฮะ
ดินที่นี่ดีมากครับเขา คนก็ทำการเกษตรแต่ด้านนี้เขาปลูกข้าว
อ๋อ
แต่แปลงของผมเดินเนี่ยปลูกอ้อยเขาก็ได้เขาเรียกอะไรนะผลผลิตดีมากๆครับ แล้วใต้ดินเขาแบบว่าเก็บน้ำอยู่ด้วยอะไรด้วยครับ
อุ้มน้ำได้
อุ้มน้ำได้ครับ
ที่เห็นในคลองเนี่ยคุณนัทนะ
วันนี้ครับ
น้ำเนี่ยเพิ่งเติม
ก็ถูกต้องครับน้ำเพิ่งเติมกับมีน้ำฝนตกเมื่อไม่กี่วันนี้ครับ
แสดงว่าหน้าฝนเนี่ยเขียวขจีแน่
แน่นอนครับ
ตอนนี้ที่มันไม่เขียวมากเพราะมันเป็นหน้าแล้ง
ใช่ครับ
เพิ่นสบายใจได้
ครับ
แล้วภูเขาข้างหลังเนี่ยหน้าฝนหน้าหนาวน่าจะสวยน่าดู
เขียวแน่นอนครับ
อ้าวคุ้มค่ามากนะท่านผู้ชมใครสนใจยังไงโทรหาคุณนัทก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าช้างหมดอดเหมือนเดิม
ครับ
และสิ่งที่สำคัญคือรถตู้พูดซ้ำนะฮะรถตู้จากกรุงเทพมีผ่านข้างหน้าด้วยห่างจากที่นี่200 เมตร
ครับผม
ไม่ต้องกังวลนะครับคนแก่เนี่ยลงรถปุ๊บถ้ามีจักรยานก็ปั่นเข้ามา
ครับ
หรือจะเดินเข้ามาก็ได้
เดินเข้ามาก็ได้ค่อยๆเดินเข้ามา
คุณนัทเดี๋ยวไปขอใช้ตรงต้นมะพร้าวสักนิดนึงนี่จะให้ดูหลายๆมุมเลยนะครับท่านผู้ชมลองดูนี่ ดูหลายๆมุมเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่ให้ดูทั้งหมดนะครับนี่ยังสวยเลยนะครับสนใจยังไงทักทายมาแล้วกันก่อนที่มันจะหมดนะครับขอดูตรงนี้นี่ขอดูน้ำ น้ำมันเก็บบ่อเขาเรียกว่าขุดบ่อเก็บน้ำได้จริงๆ
ใช่ครับ
ดินนี่ร่วนซุยเลยนะครับ โอ้โหแปลงนี้ผมเชื่อได้ว่าอยู่ได้จริงไม่ได้อยู่คอนเทนต์ คุณนัท สุดท้ายคุณนัทมีอะไรฝากท่านผู้ชมไหมครึ่งชั่วโมงแล้วท่านผู้ชมนี่ชมกันอย่างจุใจเลย
ก็ขอฝากแปลงนี้นะครับสไตล์นี้ แปลงนี้นานๆทีเราจะทำแล้วได้ราคาได้ของที่คุ้มค่าและใกล้กรุงเทพจริงๆนะครับก็ขอฝากขอบคุณ FC พี่บอยทุกท่านที่ติดตามพี่บอยด้วยครับพี่บอยสุดยอดนะครับที่ไม่ดีท่านพี่บอยไม่มาแน่นอน ผมนี่ต้องแบบว่าทำทุกอย่างแถมทุกอย่างพี่บอยเป็นคนขอให้หมดทุกอย่างแล้วเราคงราคาเพื่อให้คนขายได้ความคุ้มค่าที่สุดครับและไม่โดนโกงด้วย
คนซื้อคุ้มค่าคนขายคุ้มค่าทั้งหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นแปลงนี้การันตีได้คุณนัทพูดอะไรมาเป็นอย่างนั้นทั้งหมด
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็ร่วมงานกันมานานแล้วไม่โกงแน่นอนเสียเงิน
ครับ ครับฟ้องคุณบอยได้เลยครับ
<laughs> เสียเงินไม่เสียน้ำตาแน่นอน
ใช่ครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมรีบโทรนัดมาก่อนที่มันจะหมดแล้วกันนะครับ
ครับผม
ก่อนไปนี่คุณยูริถามมาอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภอ
อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
รีบโทรมาเบอร์
ตัวหน้าโฉนดนะ
ทุกอย่างคุดแดงแล้วเบอร์ผมไม่ต้องพูดแคปหน้าจอแล้วไปโทรเอาแล้วกัน
ครับ
ผมจะลงไลฟ์จะลงคลิปแล้วใครสนใจรีบโทรมาก่อนที่มันจะหมดแล้วกันนะครับหมดแล้วหมดเลยแล้วกันวันนี้ขอบคุณคุณนัทและขอบคุณท่านผู้ชมมากที่เข้ามาชมกันขอให้ได้ที่ดีๆไปอยู่ปลูกบ้านนะครับแล้วเป็นมรดกตกทอดไปยังลูกหลานทุกๆคนเลยแล้วกันขอบคุณมากคุณนัทครับแล้วเดี๋ยวพบกันแปลงต่อไปครับ
ครับ ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ